คุณจะร้องไห้ไหม
สวยมาก
เนี่ยเหมือนกับหนึ่ง
สองสาม
ปึ๊บ เห็น
มึง
สอง
ไหมมันเห็นน่ะ
ส่องเลยเหรอ ข้างนอกสุกใสข้างใน
สุขจัง
เอ้ย
พี่เฟียนแล้วมันไม่ได้อยู่ในถุงอ่ะ
อะไร เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่า
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บวันนี้นะครับเราก็มากันที่รายการ Fiat Fiaz นะครับช่วง Unbox นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นเปิดศักราชใหม่ของเราเลยก็คือ character ของ
ฮิโรโนะครับ
ฮิโรโนะ
Hirono นั่นเอง
ใช่ครับเย้
ซึ่ง character Hirono เนี้ยต้องบอกว่าผมเนี่ยก็ชอบน้องด้วยความที่ความน้องมีความน่ารักแต่ประวัติลงลึกใดๆนัดและเซฟก็จะรู้ลึกกว่าผมก็ฉะนั้นก็เดี๋ยวให้นัดเซฟ พูดเกริ่นเลยว่าความเป็นมาใดๆของ Hirono เป็นยังไงบ้าง
Crybaby หรือว่าบ๊อบอะครับ
อืม
คืออันนั้นเขาจะเป็นแบบเล่นแบบดีไซน์หรือว่าอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันจะเป็นสายแบบ art เลยมีความหมายทุกตัวมีความหมายแล้วเขาก็จะเป็นแบบสายแบบเออออกจากเศร้าๆแบบถ่ายทอดชีวิต
อืม อืม
ของเขาเองเพราะว่าอย่างตัวเขาอะครับคืออันเนี้ยมาจากเออดีไซเนอร์เป็นเป็นคนจีน
อืม
หลาง
หลาง
คุณ
หลาก
อ่าคุณหลาง
หลาง อืม
คุณหลาง
หลางหรือแหลง
หลางค่ะหลางหลางเขาเขาชื่อคุณหลางค่ะ
โอเค
คือด้วยชีวิตเขาอ่ะเขาเคยอยู่แบบชนบทมาก่อนครับ
อืม
อืม
แล้ววันหนึ่งอ่ะเขาต้องเข้าเมืองหลวง
อืม
แล้วเขาคิดว่าแบบเมืองหลวงแบบมันต้องแบบน่าอยู่สดใสสวยอย่างเงี้ยครับแต่ที่แบบพอเขาเข้าไปแล้วอ่ะเหมือนกับว่าทุกอย่างแบบ
อืม
มันมันตรงกันข้ามใช่
ไม่ใช่อย่างที่คิดอืม
มันแบบมีทั้งความกดดันความเศร้าความแบบทุกอย่างหลายอารมณ์
อืม
เหมือนเพลงอะไรนะเมืองหลวงควันและฝุ่น
อ๋อ
นะ
มากมาย
ไม่ใช่ค่ะพี่เฟียสไม่
อ๋อไม่ใช่
พอตอนที่ที่เขาเออเข้าเมืองหลวงอะใช่ไหมครับเขาก็จะเจอเหตุการณ์ในชีวิต แบบ
อืม
เออมาทำงานอย่างเงี้ยต่างๆเขาก็ต้องมาเจอแรงกดดันอะไรเงี้ยคือเขาจะแบบ
อืม
อืม
เหมือนระบายออกมาอันเนี้ยเป็นงานศิลปะที่แบบเขาได้ระบายความในใจออกมามากกว่า
ใช
อืม
อย่างอย่างคอลเลกชันนี้ก็คือเป็นเวอร์หนึ่งนะครับชื่อว่าชื่อว่าเออ
่ ชื่อว่า
The Other One นะครับก็คือเหมือนกับเขาอยากจะส่งเนี้ยเนี่ยเขาทำเป็นดีไซน์ว่าเป็น
อืม หนึ่ง
อืม
กล่องจดหมาย
กล่องจดหมาย
อืม
อยากจะส่งให้แบบใครสักคนอะไรเงี้ย
อืม
แบบ
ส่ง
อ๋อ
บอกบอกความรู้สึกเขาไป
ต่อส่งต่ออืม อ่ะ
ก่อนป๊อปมาเปิดไทยกล่องเนี้ยเท่าไหร่
ที่เห็นนะครับก็คือตอนแรกผมเห็นนะคือประมาณ เก้าพัน แล้วอยู่ดีอ่ะมันพุ่งไปหมื่นหนึ่งหมื่น
อืม
อืม
สอง แล้วล่าสุดนี่คือก่อนป๊อปมาเปิดคือผมเห็นหมื่นสี่
อืม
โอ้โหแบบแรงมาก
ราคาก็คือทะลุไปไกล
หายากมาก
ก็ถ้ารักน้อง Hirono ต้องยังไง
ก็ก็ต้องจัด
ต้อง
ใช่
ทุก
ใช่
ต้องจัดต้องมีนะของต้องมีใช่
ต้องมีเงินด้วย
วิธีการแกะกล่องของ Hirono จะแตกต่างกับชาวบ้านคือชาวบ้านเนี่ยดึงออกมาเลยแต่ของเขาเนี่ยมีเชือกเฮ้ยเซฟใช่เหรอ
ใช่ครับเขาเปิด
เชือกอ่ะอันเนี้ยมันไปอยู่ข้างในก็เลยต้องแงะมันออกมา
เขาผูกเงื่อนปมอะไร
แล้วก็
นี่
คะ
เงื่อนอะไร
ไม่มีเงื่อนตายค่ะ
ไม่เคย ไม่เคยเรียนเนี่ยนาลี
ไม่มีไม่มันไม่เงื่อนตายนี่เปิดออกมามันจะเป็นแบบนี้เหมือนเหมือนเปิดเวลาเราซองจดหมายอะเพื่อนๆ
สวยอ่ะ
ใช่ใช่
สมัยก่อนอะที่เวลาเราเขียนจดหมายปุ๊บมันจะเปิดมายังไงเราก็ต้องเจอด้านบนตรงนี้ฝาเปิดทั้งหมดมีกี่บล็อกคะคุณนัตเต้
อ่าใช่ใช่
สิบสองครับเอ๊ะ
secret คืออะไรนะเห็นที่เขาบอกอะดีมดีมอะไรนะ
Secret น้องคนนี้
อ่ะ
จะเป็นน้องที่ลอยออกมาจาก
นี่นี่
ก้อนปุกปุย
อ่ะอ่ะ
ใช่ครับ
บอกใช่ปะ
นัตติ
นี่
secret เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว
โอกาสที่จะได้หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่
อืมก็คือร้อยสี่สิบสี่กล่องจะมี
ใช่
secret หนึ่งตัว
ใช่ใช่
เราจะได้ไหม
ถ้าเราได้
เราก็คือกรีดไปเลย
แจก แจก
แจก
อุ้ย
แจกแจก
แจก
อุ้ย
secret ออกไปอะนะคะ
ใช่แจกแล้วเราก็ไปซื้อตัว
อุ้ย
secret มาใหม่
อ่า
ไง
แม่ครับ
เรารักคนดูแค่ไหน
อุ้ย
ไหนเราลองทฤษฎีนัตตี้บ้าง
อ่ามุม
อีพีนี้แกะมาแล้วเราจะเล่าประวัติ
มุม
Hirono แต่ละ
อ่าใช่
อ่า
ตัวที่เราแกะได้ด้วย
ใช่
เอ่ออย่าเรียกว่าประวัติดีกว่าเราเราเอ่อวิเคราะห์จากตัวละครจากชื่อตัวละครดีกว่าเชือกก็หมุนหมุน
ใช่ตาม ใช่
อย่าเพิ่งดูการ์ด
ก็ได้
ดึงถุงออกมา
โอ้โหจะโกงก็ไม่ได้ถุงก็เป็นกระดาษ
ใช่
ดูดิ
นี่ด้านหน้ามัน
แล้วข้างหลังเขียนว่า
แกะมันก็เป็นอย่างนี้ข้างหลังก็ Hirono แล้วก็เป็นชื่อคอร์
ใช่เป็นชื่อคอ
ถุงก็สวยมาก
คุณจะร้องไห้ไหม
เนี่ยเหมือนกับเขาเขาคิดมาหมดแล้วอ่ะ
จะลองเพื่อ
พี่เฟียมันแบบมันเป็น feel ที่แบบ
พี่ยังไม่รู้ไงแต่เราเราอ่ยากฟังเหมือนกันอะ
ใช อ่าต้องดู story เลย
ฟังอืม
อืมสองสาม
หนึ่ง ปึ๊บ
อุ้ยอุ้ยฉันมันฉันได้ตัวนี้อ่ะแล้วมันเศร้าเกิน
เอ้ย เฮ้ย
เออแต่มันน่ารักมากอันนี้เป็นหมาจิ้งจอกอุ้ยหุ่นเชิด
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ ข้างหลัง detail การ์ดนี่เป็นเหมือนกับไปรษณีย์เอ่อโปสการ์ด
เป็น โปสการ์ด อุ้ยมันน่ารักมากเขาดีไซน์แบบว่าใส่ใจทุกรายละเอียดเลยอะ
อืม
น้องอะใส่ชุด สุนัขจิ้งจอกอยู่ แล้วก็มีหน้ากากแล้วก็มีกระดิ่ง
อืม
แล้วมีป้าย
อืม
ความในความรู้สึกเราพอคนพูดว่า fox เรารู้สึกว่า fox อะมันเป็นเหมือนสุนัขจิ้งจอกที่เออเจ้าเล่ห์มีความเจ้าเล่ห์แต่ตัวน้องอ่ะมันดันมีป้ายแขวนที่เขียนว่าโกหกแล้วดันปิดปาก
อ่า อืม
ความรู้สึกเลยรู้สึกว่า ตัวเนี้ยมันกำลังจะบอกว่า จริงๆตัวน้องเองไม่ได้เป็นคนที่โกหกแต่เป็นคนอื่นที่เอา
ป้าใช่
เอาป้ายมาแขวนคือมาบอกบ่งบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยโกหกนะเหมือนเป็นการแบบ
อืม
ตีหน้าว่าเออคนเนี้ยโกหกแต่จริงๆเขาไม่ได้โกหกเขาถึงปิดปากเขาพูดอะไรไม่ได้อะไรประมาณนั้นอะเราจะมองใครละเอียดดูแต่ภายนอกนะคะแล้วดูภายในด้วย
อ่า อ่า มีแง่คิดด้วย
ใช
สุดยอดถึงสุภาษิตที่ว่าข้างนอกสุขใสข้างใน
่ สุขจัง
เอ้ย
ข้างในเป็นโพรง
อ๋อ
ของนัทเป็นมาริโอเนต
อ่า
ก็มันก็คือตรงตัวก็คือหุ่นเชิด
ใช
หุ่น่เชิดนี่นัทแบบคิดว่า มันน่าจะเป็นการแบบ เนี่ยเพราะว่า detail น้องอ่ะคือน้องอ่ะเขาถือที่เชิดตัวเอง
อืม
อืม
คืออาจจะแบบ เหมือนไม่มีใครต้องการเขาหรืออะไรเงี้ยเขาเลยอาจจะต้องการควบคุมตัวเองใช้ตัวเอง
อืม ดึงตัวเอง
อืม
เขาต้องดูแลตัวเองเหมือนอะไรประมาณนี้เพราะว่า
อืม
เพราะเออจากหน้าตาน้องเขาแล้วคือแบบ
อืม
ที่มันดู
ดูเศร้ามาก
อืม
อืมแล้วก็ปากเป็นหุ่นเชิดอีก
แล้วก็ ใช่
อืม
อ่าแล้ว Hirono นะครับ detail อ่ะเขาจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนอันอื่นก็คือลูกตาเขานี่ครับเห็นไหม
ที่มองซ้ายมองขวาใช่ไหม
ใช่ คือพอเวลาเราจะ
อ่ะ
โอ
หันไปทางไหนอ่ะเขาจะส่ง
้
เขาจะเขาจะมี eye contact กับเราตลอด
เนี่ย
เฮ้ยจริงว่ะ
ใช่ครับนี่พอ
เขาหันหันตามเราด้วย
ใช่อันนี้คือเป็น signature เขาเลยครับเพราะเขาแบบจะมี texture เก่าๆ
ใช
ทุกอันเลย่แต่บางคน
อืม
อืม
อาจจะแบบเปิดมาอาจจะตกใจหรือเปล่าว่าเอ้ยของเก่าหรือ
เอ้ยของปลอม
โอ้ต้องเช็ด
เปล่า <laughs> ต้อง
เออ
เช็ดหน่อย
เช็ดเช็ดไม่ได้อะเสียเลย
เช็ด แต่ไม่ใช่ เฮ้ยแกะยากหรือว่า
เฮ้ยจะเป็น C หรือเปล่า
เฮ้ย
มาแล้วตัวที่สามและตัวที่สี่ครับ
เฮ้ย
<laughs> สอง
มึง
เห็นไหม
ไฟ
ส่องเลยเหรอ
มันเห็นนะเห็นอยู่นะ
และตัวที่สามที่สี่ก็คือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เอ็นอันเนี้ย
เฮ้ย
อะไรนะกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
น่า
อ๋อ
กุ๊กกาเหว่าอ่ะ
สุด
กูกู้
อะไรกุ๊กกู้
กูกู้
ได้กุ๊กกู้นะคะทุกคน
อุ้ย น่ารักสุด
Don't worry about tomorrow แปลว่า
ๆอย่ากังวลในวันพรุ่งนี้เลย
อ่ากุ๊กกู้มันก็เหมือนกับแบบเป็นเสียงนกกาเหว่าไงคะที่แบบเพราะว่าน้องถือนาฬิกาพี่
อ่า
อ๋อ
เฟยเคยได้ยินเสียงนาฬิกาไหมกุ๊กกู้กุ๊กกู้ที่มันเป็น
อ่า อ๋อ
อ่า
ไก่ออกมา
เจ้าขุนทองมาแล้วมาแล้ว
<laughs> โอ้
คือแต่เนี้ยมีน้ำตาน้ำตาเขาน่าจะเศร้าแล้วก็กำลังแบบโทรไปหาแบบอยากจะระบาย
อืม
ระบายสิ่งที่อยู่ข้างในออกมาแต่ด้วยแบบอาจจะในมือเนี่ยเป็นกล้วยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มันอาจจะแบบมันไม่ใช่แบบมือถือจริงอะไรเงี้ยเขาแค่เอออยากจะพูดออกมาแต่ปลายสายอาจจะแบบไม่ได้มีคนรับฟังแต่เขาอยากจะระบายออกมาครับ
อืมอืม แค่ อืม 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 feel แบบฉันอยากจะระบายกับใครสักคนแต่ฉันพูดออกไปไม่ได้
อืม
พยายามพยายามไม่ให้ขัด
อุ้ยแอบดูได้ไหมเนี่ย
พี่เฟียนแล้วมันไม่ได้อยู่ในถุงอ่ะ
อะไร
เอ้า
อ้าวเอ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ยเฮ้ยหรือว่า
เฮ้ย
เปล่าไม่ใช่มันคือตัวธรรมดา
อ่ะ
เฮ้ย
แต่มัน
signature เขาที่พูดถึง
อ๋อกล่องลังมาแล้วเฮ้ยอันนี้ก็ลัง
กล่องลางโผล่มาแล้ว
อุ้ย
อันนี้ก็ลัง
เด็กลาง
บ้านกับบ้านอ่ะ
แต่เป็นบ้าน
เอายังอ่ะ
ลังกับบ้านนี่
นี่
น้องมีนวมด้วย
อี
อุ้ยน้องนั่งเหงาเกินค่ะก็ถ้าสังเกตเนี่ยน้องอ่ะเหมือนแบบก็หนีทุกอย่างเข้ามาอยู่ในกล่องนั่งคุกขู่อยู่ตรงนี้
<laughs> พร้อมสู้พร้อมสู้
ก็คือเป็น comfort zone น้อง
อ่า ใช
คอมฟอร์ตใช่ไม่มีที่ไหนปลอดภัยนอกจากอยู่กับตัวเอง
่
อืมถ้าทุกคนดื่มด่ำกับ Hirono จาก จากน้องน่ารักกลายเป็นน้องแบบ
<laughs>
dark dark หน่อย
ใช่
น้อง dark ไปเลย
ทุกตัวแบบซ่อนอารมณ์แบบไว้
อืม
ใช
อืม
อยู่
่
ใช่อันนี้น่าจะน้องแบบน่าจะสื่อถึงแบบการทำงานแบบแบบข้างนอกอะไรเงี้ยครับสู้ชีวิต
อืม อืม อืม
แบบมีเงินแบบอยู่ข้างล่างเงี้ยแล้วก็บ้านเนี่ยดูเก่าๆยับเยินอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างข้างหลังก็
อืม อืม เขียนว่า home
fighting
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 แล้วก็สังเกตก็คือ
ใช่
หนึ่งสองสาม
จะมีเขียนว่าหนึ่งสองสามเหมือนสู้อ่ะ
เหมือนแบบสู้แบบหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อืม
ใช่
Fighting
ใช่ต่อให้แบบ
ประมาณนั้น
โอ้โว้ยอะไรเงี้ย
ว่า feel ประมาณว่านี้ปะ สู้กี่ครั้งอ่ะก็จะต้องสู้ให้ไหวอ่ะ
อืมก็ใช่ก็ต้องแบบ
อืม
แบบหนึ่งสองสามเออแบบก็ฮึดสู้ขึ้นมาให่ม่อะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจตัวเองอืม ใช ครับ
ไอแดงมันเป็นนักสู้ไอเขียวมันเป็น
ใช่ เอ๊ะ หนักซิงบึ้นบึ้นบึ้นไปเลย รู้เลย น้องชื่อว่า The Ghost
ผีเหรอ น้องผี น้องวิญญาณ อุ้ย น่ารัก
น่ารักมาก
น่ารักสุด
เฮ้ย
อุ๊ย ดู detail มันดูเหมือนเก่านะ เหมือนแบบเป็นผ้าห่มเก่าๆ มันสื่อได้หลายอย่าง จากที่เคยวิเคราะห์กับนัตตี้ไป
อืม
อย่างแรกอะที่มอง นัตตี้มองว่าเหมือนน้องอาจจะเป็นคนที่ไร้ตัวตน
ใช่
ๆอืม
หลบซ่อน
แบบหลบซ่อนจากผู้คนมากมายที่ที่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
ความไม่ปลอดภัยใช่
เออเลยรู้สึกว่า มันก็เหมือนการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันอะ
อืม
เราบางทีก็อยากจะรู้สึกว่าเฟดตัวเองออกแล้วให้มันเหมือนเป็นอากาศไปเลยอะ
ใช่
มันรู้สึกว่าฉันไม่รู้จะพูดอะไร และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรต่อเป็น feel ประมาณนั้น
อันนี้อาจจะเป็นอีก
อืม
mood หนึ่ง
อ่า
เพราะอาจจะมีอารมณ์ที่แบบอ่ะมีเราเป็นสัตว์ประหลาด
อ่า
อืม
โมโหโกรธอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าคนเราก็มีรักโลภโกรธหลง
เจอใช่เพราะแต่ละวันเราก็
อืม
อ่า
เจอสิ่งต่างๆไม่เหมือนกันนะ
เจอ อ่าจะมีแบบใน mood ที่ไม่ได้ dark ซะทั้งหมด แต่ก็มี mood ที่แบบต้องต่อสู้ด้วยเหมือน
อืม
ใช
กันอะไรเงี้ยเออ
่
อ๋อหนูหนูได้เป็นไอ้นี่
นี่อะไรอ่ะ
อีก
โอ้ยอีกา
เออวิ่งกาเท่ว่ะ
า
เหมือนกับว่าการการเรียกร้องหรือเปล่าแบบว่าแบบให้สนใจเราหรือเปล่านะใช่ไหมเพราะว่า
อืมอืมสนใจกันบ้าง
เนี่ยอีการ้องแล้วว่าดังแล้วแต่คือนี่มีของอีกเวตีอีก
อืม
อืม
โอ้โหยิ่งแบบดัง
หรือถ้าเปรียบเป็นคนมันก็ไป feel แบบ
อยากให้สนใจนะ
เออหาคนที่สนใจ
อืมใช่
ที่ที่รู้สึกว่าอยากจะสนใจเราจริงๆ อยากจะจะฟังเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมใช่ ใช่ใช่ เหมือนหันมา อันนี้เท่าที่ดูอ่ะคืออย่างน้องมีน้ำตา
อืม
แล้วก็
อ่ะเราไปโชว์ให้อืม
ด้วยชุดน้องเหมือนกับเป็นกันชุดกันฝน
อืม
อาจจะแบบเจอเรื่องร้ายๆมาอะไรเงี้ยครับเพราะข้างล่างเนี่ยเหมือนเป็นน้ำอาจจะไม่รู้ว่าเป็นน้ำฝนหรือว่าน้ำตาที่ไหลออกมาแบบ
อืม อ่า
นองพื้นใช่
โอ้
ใช
ครับ
ร้องไห้
่
อาจจะ
ไม่หยุด
ใช่อาจจะ
อืม
อืม
เจอเรื่องร้ายๆมา
พี่เฟียเคยเห็นประโยคนี้ไหมคะ ที่ว่าอยากร้องไห้ อยากร้องไห้แต่ไม่อยากให้คนอื่นเห็นเลยอยากไปเกิดเป็นปลาเพราะอยู่ในน้ำคนจะได้ไม่เห็นน้ำตา
อ่า
สุดยอด แล้วน้ำตาเช็ดปกเข่าอ่ะ
ค่ะ ตัวนี้เราไม่มีพ็อปว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ออุ้ยอ๋อ อันนี้อะไรนะ
วักน้องหมวกไหมพรมซี่
เล่ร่อน น้องออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง มันใช้ชีวิตสะบักสะบอมมากจนรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเล่ร่อนอะเริ่มเล่ร่อนหรือเปล่า
อ่า มา ตัวสุดท้าย
อ่ะ
เอ๊ะเหลือลุ้น secret ไหม
ซิก
secret ด้วย
อะไรไอ้
เอ้ยน้อง
ซี ไม่เห็นเอวิ
สตาร์ลิงสตาร์ลิง
เออสตาร์ลิง
อ่าสตาร์ลิงอ๋อนังเมอ ตัวเนี้ยอาจจะดูแบบไม่ได้เศร้ามากอาจจะแบบพอ
อืม
feel แบบนั่งเมอเมอ
วันวันหนึ่งวันเนี่ยค่ะ
เหมือนปล่อยนะปล่อยไปแล้วอะวันเนี้ย
ปล่อยอืม
ใช่หน้าน้องก็จะไม่ได้เศร้านิ่งๆ
อืม
อ่ะ
ลอยๆหน่อย
ลอยแต่แบบอาจจะมีมีมีความคิดที่แบบยังมีคิดบ้างแล้วเหม่ออะไรอย่างเงี้
ลอยๆหน่อย เนี่ย ใช่
ย
ก็จบแล้วสำหรับ Hirono The Other One คอหนึ่งหรือ
ใช่ อ่า
V.1 กำเนิด Hirono นั่นเองเป็นไงบ้างทุกคนนัดและเซฟเป็นไงบ้างตึ๊ด
อ่า โหตอนที่แบบอ่านอ่านประวัติแค่ชื่อคอนเซปต์อะง่ายๆเลย
ใช่ คือ
น้ำตาหนูลื้นขึ้นมาแล้วแบบ ทำไมมันเศร้าขนาดนั้นน่ะ
ใช่มันลึกมากเนอะแบบมันกินใจแบบทุกความแบบรู้สึกถึงความรู้สึกของคนที่แบบสร้างขึ้นมาจริงๆ
ใช่ สร้างอืมความรู้สึกหนูนะ
อืม
ความรู้อ่ามันก็ห้อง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 ไป
อย่างปกติเรามี art toy ติดบ้านนะครับก็คือจะเป็นแบบแนวสดใส
อืม
แบบมองแล้วยิ้มอะไรเงี้ยแต่เนี้ยวันหนึ่งเราอาจจะแบบมาแบบมีอารมณ์แบบ
อืม
dark ๆลึกๆเงี้ย
อืม
อันเนี้ยก็คือเป็นเพื่อนเราแบบที่ดีเวลาแบบเรารู้สึกยังไงเรามองมองมันเนี่ยอาจจะแบบเป็นเพื่อนเรา
เป็นใช
ได้
่ใช่
อย่างน้อยก็แบบมีคนเข้าใจเราอะไรเงี้ย
จริง
พูดแล้วแบบโอ้โห
ก็นี่แหละทำให้เหตุผลที่ Hirono เป็นที่ต้องการของท้องตลาด
ถ้าทุกคนอยากจะเห็นก็คือที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์อาร์ตคอยย่อมย่อม
อันนี้
เราก็เป็น
อืม
เอฟ ซี อาร์ทอยเราไม่ได้ซื้อ
ใช่
อืม
เพื่อเก็งกำไรหรือว่าเอามาทำพาณิชย์อะไรเราก็
อ่าหนูเชื่อค่ะหนูเชื่อ
ความชอบล้วน
หนูเชื่อค่ะ
<laughs> ชอบล้วนๆ
อืมหนูเชื่อ
โดนป้ายยามาล้วนๆทุกคน
ที่เห็นข้างหลังคือส่วนแบบเล็กน้อยที่สุด
ๆหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
นี่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่เหลือก็คือยังไม่ได้ใส่กล่องยังไม่ได้ใส่อะไร
ใครรู้จักร้านขายกล่องคอมเมนต์บอกด้วย
อืม
ตอนนี้ร้านขายกล่องผลิตไม่ทันแล้วเราต้องหาร้านอื่น
ของจริง
ส่ง
ใช่
แนะนำให้ทุบกำแพงบ้านค่ะแล้วเลาะทำใหม่วางตุ๊กตาเลยอ่ะอ่ะอ่ะขำขำเยอะแล้วเนี่ยหมดมูดแล้วเนี่ยหมดมู
จริง
โอเคโอเคทุกคนงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ด Hirono เลย
ได้
นะน้องลีงอแงละ ก็ ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ถ้าเอ่ออยากให้เราเปิดบล็อกไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับผมวันนี้เซฟนัทแล้วก็เฟียสนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ